สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมนะตอนก่อนนอนนะฮะเช็คหุ้นล่าสุดนะครับ เหมือนว่าวันนี้จะมาดีแล้วนะฮะตื่นมานี่โหต้องตกใจเพราะว่าร่วงหมดทุก 3 ตลาดเลยนะครับ ตอนแรกนะครับดาวโจนส์กับ S&P นะครับขึ้นมาแตะ all time high แล้วนะฮะแต่ว่า NASDAQ ครับโอ้ตอนนี้ก็คือหุ้นเทคโนโลยีนี่ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากเลยนะครับ นักลงทุนแบบเทขายกันกระหน่ำเลยนะฮะปกติแล้วนะครับ ตลาดใหญ่ 3 ตลาดนี้นะฮะถ้าประมาณลบ1%นะฮะหรือ 1.5 นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ นี่ลบมาเกือบ 2.55 นะฮะเกือบ 3 นี่คือเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ sell off เลยนะทำให้เกิดเหมือนว่าพฤติกรรมแบบ panic หมู่นะฮะจากที่ NASDAQ มันร่วงลงกระจายเนี่ยมันก็ฉุดรั้งให้แบบนักลงทุนเริ่มมาเทขายS&P 500 กับ Dow Jones นะครับก็คือในช่วงก่อนตลาดปิดนะครับ ก็กลายเป็นว่าร่วงลงมาหมดเลยนะครับ ทั้ง 3 ตลาด Dow Jones นี่ก็จะลบน้อยลงไปหน่อยนะฮะแต่ NASDAQ นี่น่าเป็นห่วงครับ พรุ่งนี้ผมก็ว่าน่าจะมีการ sell off เกิดขึ้นนะครับ แต่ใครมองว่าเป็นโอกาสก็ยังต้องเฝ้ามองดูต่อไปนะครับนะแล้วก็ Bitcoin ตอนนี้ก็ตกลงมา 6%นะครับเหลือที่ 55,000 นะครับ ก็ค่อนข้างผันผวนนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงหน้าตาตลาดวันนี้นะครับ กลุ่มเทคโนโลยีนะครับ กลุ่ม tech ที่อยู่ใน NASDAQ นะครับ ส่วนมากนี่คือจะปิดในแดนลบ โอ้โห แบบว่าเยอะ เยอะแบบแดงเลือดนะฮะนะครับหุ้น Microsoft นะครับ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มนำหัวตารางต่างๆ Microsoft Google Facebook Apple นี่ร่วงลงมาหมดเลยนะครับ Amazon ก็เหมือนกันนะครับร่วงลงมาหนักเลย Semiconductor นี่ค่อนข้างหนักจริง ร่วงแบบว่าค่อนข้างเยอะเลย จับตาดูนะครับ กลุ่มนะฮะ Semiconductor นะครับ ว่าจะร่วงลงไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ อาจจะเป็นโอกาสสำหรับพวกเราที่เก็บ long term ในการช้อนซื้อเข้ามานะครับนะส่วน Tesla นี่ก็โหหนักจริงนะครับ ก็ลดลงไป 6%นะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงกองทุนที่ปีที่แล้วนี่คือเป็นที่จับตามองมากนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ขึ้นไปอยู่อันดับที่สูงมากๆนะครับ นั่นก็คือกองทุน Arkk Innovation นะครับ เป็น ETF นะฮะ เป็นกองทุนที่มีหุ้นเติบโตนะครับ ที่เขาเก็งว่าจะเติบโตภายในอนาคต คือปีที่แล้วนี่ดึงดูดนักลงทุนลงมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าขึ้นไปไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าปีที่แล้วนะครับ หุ้นอย่าง Tesla ที่เป็นมีสัดส่วนเยอะที่สุดนะครับ พุ่งขึ้นไปแบบราคาฉุดรั้งไม่อยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับที่รีวิวมาแล้วก็เห็น Tesla ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะฮะ ก็มีผลทำให้กองทุนนั้นนะของ Cathie Wood นะครับได้รับผลกระทบมากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับล่าสุดก็คือได้ลงมาแบบ all time low เรียบร้อยแล้วนะฮะ all time low ครั้งล่าสุดก็คือเดือนมีนานะครับ นี่คือยิ่งกว่า all time low ครั้งนั้นอีกนะครับ ก็ปรับตัวนับจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปรับตัวลงมาเกือบจะ 35%แล้วนะครับทำให้นักลงทุนนะครับค่อนข้างที่จะ panic เหมือนกันนะครับ เพราะว่าติดดอยกันนะฮะ ใน Arkk Innovation นะครับมันก็จะประกอบด้วย Tesla นะครับที่มีสัดส่วนเยอะมากนะครับ แล้วก็พวกหุ้น Teladoc Health นะครับหุ้น Square Roku นะครับ DraftKings Zillow อะไรพวกนี้นะฮะเป็นหุ้น growth หมดเลยนะครับ และล่าสุดก็ลงทุนในหุ้น Coinbase ด้วยนะครับซึ่งเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกซื้อขายคริปโตนะครับ currency ต่างๆนะครับก็นักลงทุนก็ยังเป็นห่วงนะครับว่า เฮ้ยจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นที่จับตามองกันเพราะว่าลดราคาลงไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาสัมภาษณ์เคที่วูดนะครับ เธอก็ตอบด้วยความมั่นใจนะครับว่า "I love this setup" นะครับ ก็เหมือนว่าแบบสบายๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นอะไรที่เธอคาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะครับ เป็น strategy ที่เธอบอกว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามองใน long term ยังไง annual return ก็จะกลับมาประมาณ 25-30%ต่อปีแน่นอนนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามองในส่วนของ long term แต่ละหุ้นหลาย ๆ ตัวน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับสำหรับใครที่ตกขบวนนะครับ ที่ชอบในส่วนของหุ้นเติบโตนะครับ ก็กองทุนนี้นะฮะมีบรรจุในหุ้นที่ร้อนแรงมากๆนะครับ เป็นหุ้นที่ long term เราน่าจะคาดหวังได้นะครับเพราะว่าเคที่วูดก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะ worry กับสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับว่าเธอก็คิดคาดการไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีถ้าตกมาหนักๆมากๆเนี่ยเธอก็อาจจะช้อนซื้อทำให้ค่าเฉลี่ยต่ำขึ้นไปอีกนะครับ และทีนี้เวลาที่หุ้นถึงเวลาที่หุ้นมันขึ้นน่ะก็จะทำกำไรได้เป็น double นะครับ ส่วนมากนะครับในหุ้นของ Healthcare นะครับ Defensive นะครับ Energy Restaurant Utility ต่างๆ ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าดาวโจนส์ก็ลดลงมาแค่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีข่าวสั้นๆ แค่ของไฟเซอร์นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นวัคซีนฉุกเฉินนะครับสำหรับเด็กอายุ 16 ปีนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ FDA ได้อนุมัติแล้วนะครับ เป็นวัคซีนฉุกเฉินครับสำหรับเด็กอายุ 12-15 ปีนะครับ ตอนนี้ก็อนุมัติให้ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ BioNTech ก็จะไปเปิดศูนย์วัคซีนการพัฒนาที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ ก็เรามาดูหุ้นน้องใหม่นะครับ หุ้นเติบโต Roblox นะครับ ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับหุ้นเกมนะครับ ให้เด็กนะฮะ create เกมได้นะสร้างเกมของตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครมาเล่นนี่ก็จะมีได้ส่วนแบ่งนะครับจากทางบริษัทด้วยนะครับ เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้า IPO มาไม่นานนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ลงทุนด้วยนะครับ เป็นหุ้นเติบโตนะครับ แต่ว่าลงทุนน้อยมากเลยนะ เพราะว่าสไตล์ผมจะเป็นหุ้นแบบว่าปันผลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ควรมีสัก 5% 10%นะครับ สามารถที่จะลงทุนในหุ้นที่แบบว่าเรารับความเสี่ยงได้ในจำนวนเงินที่ไม่เยอะนะครับ กระจายกระจายความเสี่ยงไปนะครับ mix กัน ก็เป็นหุ้นเกมนะครับ เด็กๆ น่าจะชอบกันนะครับ ถ้าหุ้นนี้เอาไปล่อให้ลูกเปิดพอร์ตนี่ก็น่าจะนะครับได้ไม่น้อยหน้าหุ้นดิสนีย์นะครับ เป็นหุ้นเติบโต ออกผลประกอบการมานะครับ ล่าสุดนะครับ ถึงแม้จะพลาดเป้านะครับ ในส่วนของพวก Financial นะครับ พวกของ EPS พลาดเป้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าทิศทางทางการตลาดนะครับกำไรก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหลัก 100%นะเด็กนะครับที่ไม่ใช่ในส่วนของที่เป็นอเมริกากับแคนาดานะครับ ทั่วโลกนะครับเข้ามาเล่นเกมนี้กันเยอะมากขึ้นนะครับทำให้บริษัทก็เติบโตไปได้นะครับ คือทิศทางเนี่ยเขาบอกว่าเป็น growth ที่น่าจับตามองเลยนะครับ ก็ยังไปได้ยาวๆนะครับ ราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 64 นะครับเหรียญจะอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าถึง 70 ต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผันผวนมาตลอดนะครับ ช่วงนี้เป็นหุ้นที่คาดหวังการเติบโตได้นะครับ ในอนาคตยาวๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับตอนตลาดหุ้นเปิดนะครับวันที่ 11 นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ใครที่มีหุ้น Exxon Mobil อยู่นะครับ ถ้าลงทุนวันนี้เนี่ยมันก็จะคิดเป็นค่าเงินปันผลของรอบล่าสุดนะครับ ก็ใครมีหุ้น Exxon Mobil นะครับ หุ้นน้ำมันก็อย่าลืมลงทุนนะครับ จะได้ ได้เงินปันผลกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้กันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ